กลับมาต่อสักนิดหนึ่งช่วงท้ายได้ฟังใช่ไหม
ค่ะ
นักข่าวถามว่าจะซ้ำรอยหรือเปล่านะ
คุณทักษิณบอกไม่มีทาง
ย้ำ3 ครั้ง
ค่ะ
ไม่มีทางไม่มีทางแล้วก็ไม่มีทาง ลืมบอกให้เขาตั้งหัวเอาไว้ไม่เป็นไร คุณทักษิณเมื่อวาน นอกจากคุณแพทองธารจะเป็นไฮไลท์ของเมื่อวาน คุณทักษิณเองก็เป็นไฮไลท์ หนึ่ง พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษซึ่งคุณทักษิณเข้าเกณฑ์ เป็นอภัยโทษเป็นการทั่วไป ผู้ที่ได้รับการพักโทษหรือคุมประพฤติก็ได้รับการปล่อยตัวตามพระกฤษฎีกามาตรา 6 ขณะเดียวกัน วันนี้คุณทักษิณจะต้องไปศาลอีกคดีหนึ่ง
ค่ะคดีมาตรา
ท่านผู้ชม
112 กรณีสัมภาษณ์สื่อเกาหลีพาดพิงสถาบัน
อาจจะเป็นการนัดตรวจพยานหลักฐานคดีผิดม.112 และพรบคอมพิวเตอร์ ให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้ โดยคุณทักษิณ
ต้องเดินทางไปศาลด้วยตัวเองนะคะเพื่อตรวจหลักฐานคู่ความค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคดีเดิมถือว่าพ้นโทษ แต่นี่เป็นอีกคดีหนึ่งท่านผู้ชมฮะ โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรยากาศบริเวณศาลอาญา มีการเตรียมความพร้อมรับในคดีนี้แล้วท่านผู้ชมฮะ ตำรวจ จากพื้นที่สน.พหลโยธินและกองบังคับการตำรวจนครบาล 2รวมถึงกองร้อยน้ำหวาน
ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับตำรวจศาลและพนักงานรักษาความปลอดภัยประมาณ 70 นายค่ะดูแลความเรียบร้อยโดยรอบพื้นที่ศาลอาญาทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะ
นี่เป็นภาพมีความเข้มข้นกันทีเดียวเรื่องการตรวจบัตร ในระหว่างการตรวจพยานหลักฐานวัดฝ่ายโจทก์กับจำเลย จะนำพยานหลักฐานอะไรบ้างมานำสืบ ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปหรือสื่อสารมวลชนเข้าไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
คุณทักษิณก่อนหน้าในคดีนี้เนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือประกันตัว
500,000 บาทค่ะกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล
นี่เป็นภาพล่าสุดเช้านี้ ก็ยังจะเป็นจุดสนใจต่อไปนะครับท่านผู้ชม ขณะที่ย้อนกลับมา เมื่อวานนี้ก็มีคนตาดีอีกตอนที่กอดลูกสาว
ค่ะ
ไปเห็นนาฬิกา
<laughs>
แล้วก็ปรากฏว่าไปวิเคราะห์ออกมาว่าเป็นปาเต้รุ่นอะไรยังไงนั้นต้องไป
ค่ะ ปาเต็กฟิลิปรุ่น Grand Complications ค่ะราคาเนี่ยคือ 2,924,934 ดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทย
101,296,314 บาท
ฮะ
101 ล้านโดยประมาณค่ะ
ไม่ได้ใครยืมใช่ไหม ทั้งนี้ทั้งนั้น นักข่าวรายงานว่าอาจจะเป็นเรือนเดียวกับที่บินกลับมาเมื่อวันที่ 22 สิงหาปีที่แล้วก็ได้นะ
ใช่ค่ะภาพบนเครื่องบินภาพนี้น่าจะเป็นเรือนเดียวกันนะคะ
นี่เป็นความเคลื่อนไหวซึ่งเราตามกันดูต่อ